สวัสดีครับ นี่คือการรีวิวการทำงานของระบบควบคุมนะฮะราวตากผ้าอัตโนมัติครับควบคุมด้วยตัว Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Mega สามสองแปด พี นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับ interface กับรีเลย์ขนาดสอง Channel สิบสอง โวลต์นะอันนี้ตัวนี้เป็นคอยสิบสอง โวลต์ครับที่จะรับแรงดันไฟมาจากขั้วอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับโดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนะครับใช้กับตัวอะแดปเตอร์อยู่ที่ประมาณนะครับห้าแอมป์เนื่องจากว่าตัวมอเตอร์เนี่ยเวลามันรับโหลดเนี่ยนะมันก็จะกินกระแสค่อนข้างเยอะครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่ในการรับน้ำฝนเนี่ยนะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์แบบรับน้ำฝนเป็นแบบนะครับแผ่นนะครับอิเล็กโทรดลักษณะประมาณนี้นะครับเมื่อฝนตกเข้ามานะครับก็จะทำให้ค่าความต้านทานของตัวแผ่นอิเล็กโทรดเนี่ยนะครับต่ำลงทำให้ตัววงจร comparator นะฮะซึ่งจะเป็น op amp เบอร์นะครับ แอล เอ็ม สามห้าแปดนะครับตรงนี้ถ้าเกิดนะครับมีฝนตกลงมานะครับก็ทำให้นะครับตัว แอล เอ็ม สามห้าแปด นี้ส่ง logic ศูนย์นะฮะไปยังตัว Arduino Uno นะครับทำให้เราสามารถที่ทำการเขียนโปรแกรมให้ควบคุมนะครับทิศทางการทำงานของตัวรีเลย์ได้ ซึ่งรีเลย์ตัวนี้ก็จะต่อเป็นแบบ H bridge นะครับสามารถจะทำการกลับขั้วของมอเตอร์นะให้หมุนซ้ายหมุนขวานะครับเพื่อเอาไว้สำหรับในการขับเคลื่อนนะฮะตัวกลไกในการตากผ้าและเก็บผ้าได้นะครับขณะที่มีการเก็บหรือตากผ้าเนี่ยนะฮะเราก็จะมีในส่วนของตัวนะครับเซนเซอร์ limit switch ตรงนี้นะครับที่จะทำหน้าที่ในการเป็นตัว limit เพื่อนะครับในขณะที่ผ้าเนี่ยนะครับไปถึงจุดที่เรานะครับจำกัดของตัว ราวตากผ้าแล้วนะก็จะทำให้มอเตอร์ตัวนี้หยุดนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีตัว limit เนี่ยก็จะทำให้มันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้เกิดการนับโครงสร้างของตัวราวตากผ้าเนี่ยเสียหายได้นั่นเอง เราสามารถที่จะนำตัวระบบควบคุมตัวนี้ไปติดกับตัวราวตากผ้าไว้สำหรับในการนะครับให้ตากผ้านะครับหรือว่าเก็บผ้าอัตโนมัติเมื่อมีฝนตกลงนั่นเองทำให้เราสามารถทำการทุ่นแรงประหยัดเวลาไม่จำเป็นต้องเฝ้าราวตากผ้าทั้งวันนะครับถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมาก็สามารถจะทำการเก็บผ้าได้นั่นเองครับสำหรับการใช้งานฮะก็ไม่มีอะไรยากครับเราได้ทำการต่ออะแดปเตอร์อันนี้แนะนำให้ไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์นะฮะสิบสอง โวลต์ครับเสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์นะครับของตัวนะครับระบบควบคุมของเราได้เลย ซึ่งก็จะเก็บไว้ในกล่องพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีครับนะฮะสามารถที่นำไปติดตั้งใช้งานได้จริงๆนะครับนี้แล้วก็ลองจ่ายไฟเข้าสู่ตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ อ่า มอเตอร์ตัวนี้นะครับ มันก็จะแรงนะครับตัวนี้ สมมุติว่านะครับตัวราวตากผ้าเราหมุน นะครับไปยังตัว limit ของเรานะครับนะนะครับเมื่อราวตากผ้าของเราเนี่ยหมุนไปที่ตัว limit เนี่ยนะครับก็จะไปโดนกับตัว limit ทำให้ตัวมอเตอร์ของเรานั้นหยุดนะครับอัตโนมัตินั่นเองครับ อ่าตรงนี้มันต้องค้างเอาไว้นะครับ นะครับเราต้องค้างไว้นิดนึงครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่ามีฝนตกนะครับลงมาโดนที่แผ่นอิเล็กโทรดของเรา ก็จะทำให้มอเตอร์นั้นหมุนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ จนกว่านะครับจะไปถูกตัว limit นะเมื่อถูกตัว limit ปุ๊บนะมอเตอร์ของเราก็จะหยุดอัตโนมัตินั่นเองนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งมอเตอร์ที่เราใช้อาจจะใช้นะครับรอบที่ต่ำกว่านี้ก็ได้ อันนี้ทางลูกค้าก็ให้มานะครับในส่วนของตัวมอเตอร์ครับซึ่งก็จะมีความเร็วรอบเนี่ยค่อนข้างสูงนิดนึงสามารถที่จะนำไปต่อกับตัวเฟืองทดหรือแกนทดเพื่อให้รอบมันช้าลงสามารถที่ทำการเก็บผ้าได้อย่างพอดีไม่เร็วเกินไปหรือช้าเกินไปได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ดัดแปลงครับราวตากผ้าอัตโนมัติก็ได้หรือนะครับเครื่องเก็บเครื่องตากปลาอัตโนมัติเก็บเมื่อฝนตกก็ได้นะครับ หลากหลายอย่างซึ่งจะทำการควบคุมด้วยตัว Arduino Uno นั่นเองครับผมขอจบการนำเสนอนะครับเครื่องระบบควบคุมนะฮะราวตากผ้าอัตโนมัติควบคุมด้วยตัว Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ